สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าหันคลิปว่าหันเบิ่งทะเลคลิปนี้ว่าเบิ่งหินจ้ะ พาไปดูหินนะเอาไปดู เป็นป่าหิน ของกาลาใบ โอ้ เขตกาลาใบกับเขตฮับนาฟิริต อำเภอกาลาใบกับอำเภอฮับนาฟิริตติดกัน พี่น้อง มาเบิ่งป่าหิน <coughs> คลิปนี้มีแต่ชมธรรมชาตินะคะคลิปของอรุณีนี่ คลิปของอรุณีนี่มีแต่ชมธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติกับอาหาร อยู่กับธรรมชาติ ที่ไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์ เออพี่น้อง ภูเขา เขาหน่อยอันนี้มันภูเขาใหญ่ ไปใส่ก็มีแต่หิน หินหิน ดู ดูค่ะดูดู โอ้ย โอ้ย เขาก็เมื่อยแล้วเด้ วันนี้ไม่ปั่นจักรยานวันนี้ออกมาเดิน โอ้ย เดินกลับเมื่อไปแกงขี้เหล็กกิน หิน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 ค่ะ หินค่ะ ป่าหินไอซ์แลนด์ ธรรมชาติสร้างมา โอ้ย สิยังหอนวันนี้ สิไปหิวก่อนติ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเดินต่อ บ๊ายบาย